นี่หลวงพ่อแจกแล้วกันนะผมไม่ทราบว่าแจกใครบ้างให้พี่สาวก่อนท่านนายก็ฝาก โอเค
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้เป็นตาประจำตระกูลของท่านฮะท่านทำหลวงปู่ทวดที่ภาคใต้มา พ่อแจกลูกศิษย์แล้วกันนะ <coughs> พ่อนายฝากมา10 เหรียญช่วงที่ขึ้นเครื่องเมื่อเช้าเนี่ย ก็เลย อันนี้เป็นตาประจำตระกูลของท่านฮะนามสกุลกิติยากรอยู่ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาฝากให้ครบแล้วกัน
ท่านอาจารย์เลขาวอครับด้านหลังนิดนึงฮะท่านนายกสุทินนะฮะ
ครับ
ครับขอเหรียญหนึ่งครับผม
โอเค
ครับ
อาจารย์ครับ ขอเหรียญอันหนึ่ง
ท่านนายก
ท่านนายก
ครับ
แล้วเดี๋ยวขาดเหลือไงก็หลวงพ่อว่าอีกทีคือนายรับเรื่องทั้งหมดนะว่ามีอะไรบ้างจะช่วยอะไรบ้างทำอะไรบ้างก็จะดำเนินการให้วันนี้ต้องกราบขอโทษท่านนายท่าน
ขออนุญาต
ครับ
พูดขออนุญาต ผมรองศาสตราจารย์ดร.จรัส สว่างธรรมครับ
ครับ
เรื่องที่มากันวันนี้สำหรับเรื่องส่วนของผมเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับโครงการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ซึ่งได้
ครับผม
รับทราบมาจาก คุณพระเอกว่าท่าน หม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากรเนี่ยท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์
ครับ
ในพิธีเปิดงานแล้วเนี่ย ท่าน มีดำริว่า โครงการนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเทิดไท้องค์ราชัน
ครับ
ก็เลย มีข้อคิดเห็นจากฝ่ายท่านนะว่าถ้าสามารถที่จะบรรจุโครงการนี้เข้าไปในส่วนของโครงการเทิดไท้องค์ราชันได้
ครับ
ก็จะเป็นพระคุณมากและที่สำคัญคือ โครงการนี้ส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชื่อว่าจะสามารถจะร่วมมือกันในโครงการนี้
ครับ
แต่อยากให้มี ให้จะถ้าว่ามีจารึกไว้หรือว่ามี หลักฐานยืนยันว่าโครงการนี้เรา ส่วนหนึ่งของโครงการเทิดไท้องค์ราชัน
รับได้ครับผมตอบแทนนายได้เลยว่ายินดีรับนะรับได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยว ให้นายปรีชาทำหนังสือ
แล้วผมก็มีประวัติความเป็นมาพร้อมกับซีดีกับผลงานของการ ขออนุญาต
เอามามองกล้องนะฮะ